อัปเดตกิจกรรมใหม่มาแล้วครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าสำหรับอัปเดตหน้ามีอะไรกันบ้างนะครับผมก็ตอนนี้ทางเพจ Official นะครับผมของฟิตนะครับผมได้ปล่อย teaser ออกมาแล้วครับผมสำหรับอัปเดตหน้านะครับผมในวันเสาร์นี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมโอ้ยมีปลาใหม่มานะครับผมบอสตัวใหม่โอ้โห อลังการงานสร้าง ฉลามวาฬหรือเปล่าฉลามวาฬรุ่นใหม่นะ โอเคครับผมและเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยโทเค็นใหม่โทเค็นอะไรอะโทเค็นตะวันจันทราโอ้โห และนี่โทเค็นอะไรอีกโทเค็นอุกกาบาตโอ้เอาเรื่องโอ้ชอบโทเค็นนี้ว่ะแล้วอะไรอ่ะโอ้โหมีโหนสลิงได้ด้วยทุกคนโอ้ยังเอาแล้วที่เห็นด้านหลังเห็นไหมเมื่อกี้เป็นเบ็ดใหม่1เล่มแล้วครับและนี่เบ็ดใหม่อีก2เล่มโอ้โห รอบนี้น่าจะเบ็ดใหม่มานะผมทั้งหมด2เล่มนะครับผมอัปเดตใหม่มาแบบนี้ต้องบอกเลยว่าเบ็ดใหม่ราคาแรงแน่นอนนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะไปเก็บตังค์นะครับผมน้องๆเปิดออโรล่าอยู่พอดีนะครับผมให้พวกเรารีบไปหาซื้อออโรล่าเลยนะครับผมด่วนๆช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ไปฟาร์มกันครับผมเดี๋ยวไปดูว่าฟาร์มจุดไหนได้เงินเยอะกันบ้างนะครับผมก่อนที่อัปเดตใหม่จะเข้ามาต้องเตรียมตัวเลยนะครับผมอัปเดตนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเสียตังค์กันเยอะแน่นอนนะครับผมเพราะโทเค็นอีกนะโอ้โหเยอะแยะตาแปลกขายไก่นะอันดับแรกนะครับผมมาที่ก็สุดท้ายเลยครับผมซื้อเหยื่อมาแบบรัวๆเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันแบบยาวๆเลยนะครับซึ่งช่วงเวลาออโรรานะครับผมพี่โก้แนะนำนะครับให้ใช้เบ็ดออโรราเลยนะครับทุกครั้งที่อัปเดตนี่พี่โก้แบบเตรียมตังค์ไว้ตลอดนะครับผมเพราะว่าเราต้องฟาร์มเพื่อที่จะซื้อเบ็ดใหม่นะครับผมเบ็ดที่พี่โก้ใช้นะครับผมเป็นเบ็ดออโรรานะครับ ในการฟาร์มเงินสามารถหาได้ที่น้ำวนนะครับเดี๋ยวพี่โก้จะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งว่านะครับเอามายังไงเอาไปฟาร์มไง combo อะไรแบบนี้นะครับและพี่โก้จะใช้เหยื่อนะครับผมเหยื่อเร็วนะครับเร็วนะครับแล้วก็ คุณสมบัตินะครับผมก็ใช้เป็นแฮตตี้นะครับหิน enchant นะครับเป็นของแฮตตี้นะฮะโอเค ก็จุดที่พี่โก้ตกก็มาตกที่จุดปลาทองตรงนี้1จุดนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูว่าเราตกได้ของดีบ้างหรือเปล่านะครับโอ้โหวัยรุ่นมาตกกันเต็มเลยนะครับผมวันนี้ <laughs> โอเคขึ้นไปครับผม แล้วก็ฟาดเบ็ดลงไปเลยนะครับผมมา เดี๋ยวฮะขอเปลี่ยนเหยื่อก่อน โอ้โหลงไปอารามนะครับเป็นไงนะฮะดวงตะวันนะครับผมดวงตะวัน เป็นไง อารามนะครับพี่จ๋าฟาร์มอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้เฮ้ยปลาทองมาแล้วว่ะทุกคนไม่ติดออโรราไม่เป็นไรนะถ้ารู้สึกว่าไม่ค่อยติดออโรรานะครับผมให้ไปฟาร์มจุดอื่นต่อนะฮะโอเค งั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าพี่โก้ไปจุดอื่นต่อเลยแล้วกันเอาเฮ้ยนี่ไงติดออโรราแล้ว1อันนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่า ของออโรราเนี่ยโคตรดีนะครับราคาเนี่ยโคตรดีโอเคเดี๋ยวไปจุดต่อไปกันต่อสำหรับจุดต่อไปนะครับก็จะเป็นจุดม้าน้ำทองคำนะครับตรงนี้เลย ก็มาตกกันได้นะผมตรงนี้นะครับปลาทองก็มีปลาอื่นก็มีนะปลาออโรรามักจะติดบ่อยนั่นไงพูดแล้วก็ติดเลยนะครับผมโอเค และสำหรับจุดตกปลาต่อไปอีกหนึ่งจุดนะครับผมในช่วงเวลาออโรรานะครับแต่ว่าพี่โก้ไม่ได้ใช้เบ็ดออโรรานะครับก็คือจุด ตกหมึกนั่นเองนะครับ ตัวใหญ่ทั้งนั้นนะผมซึ่งตรงนี้จะอยู่ที่แถวแถวเกาะหิมะนั่นเองนะครับถามว่าใช้เบ็ดอะไรนะครับจริงๆใช้เบ็ดอะไรก็ได้เพราะว่าช่วงเวลาออโรรานะครับผมมันก็จะเพิ่มโชคเข้ามานะครับประมาณ60กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจนะ60-65% แถวนี้แหละนี่เห็นป่ะ ได้หมึกสีแดงแบบแดงจี๊ดมาเลยนะครับผมก็เป็นหมึกอะไรเขาเรียกหมึก mythical นะครับผมใช้เบ็ดอะไรก็ได้เบ็ดหลักแสนนี่ถือว่าเป็นเบ็ดดีเลยนะครับผม ในการตกปลาชนิดนี้นั่นเอง ขึ้นกันแบบรัวๆเลยนะครับโอ้โหปลาดวงจันทร์ก็ได้ครับมาดูครับว่าตัวนี้ได้หรือเปล่าโอ้โห ตัวละ 2-3 หมื่นเลยนะแต่ละตัวแบบนี้เบิ่มเบิ่มกันไปเลยนะครับก็พยายามเปลี่ยนเซิร์ฟที่มันมีออโรรานะครับผมเข้าไปตกในการฟาร์มเงินนะครับ สำหรับวันนี้พี่โก้ก็มาบอก trick กันแล้วนะครับผมก็ฝากน้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมและเดี๋ยวรอดูกันเลยว่าอัปเดตหน้านะครับผมจะเป็นยังไงนะครับมี quest อะไรมาต่อเดี๋ยวพี่โก้ก็จะทำคลิปมาลงอีกสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม